ที่ดีเดบอกว่าเดี๋ยว
มา มามุกตา
นะครับ
มาเร็ว มากอดกับแม่เร็ว
ไปไหน
ตรงนี้นะคะ เรา มาติดแผ่นด้านหน้าบ้านพี่ชิดให้เสร็จเนาะนะคะแล้วก็ กวาดใบไม้ซะเลย เป็นยัง
มาแล้วไปกวาดช่วยแม่เราไปกวาดช่วยแม่เรา นู่นนู่นไปกวาดตรงนู้น
มาเร็ว ลงมาอ๋อน้องตาจะกวาดข้างบน ลงมาข้างล่าง กับแม่นี่ตรงนี้นี่ เร็ว จะได้เสร็จช่วยๆกัน อ่า เรา ง่ายๆนะคะ เราเก็บไปโคนต้นไม้เลยเนาะ เออ ซอยป่ะเนี่ย ฮะ เอากวาดกวาด อ่าเสร็จละ ไปเอาไม้กวาดไปเก็บนี้ อะไร ฮะ เฮ้ยยัง เอาไปทิ้ง อ๋อต้นไม้ยังไม่ตายนี่ อืมยังไม่ตาย มาเลย อ่ะหยิบไม้กวาด เก็บกับแม่ จากที่เราเคลียร์ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังทีเนี้ย ส่วนน่ะโอ้ เป็นองค์เป็นเนียงละ อืม โอ้ อันนี้เราไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะคะ เด็กขยันเนาะ โอ้ คุณหน่อยแห้งแผลแห้งแผลแห้ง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 เอาอีกอีกอีก โอ้ เอาอีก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  โอ้ ธรรมดาตัวนี้ โอ้ โอ้ เกือบเสร็จเลย น้ำมันกากดเกือบเสร็จ อะไรนะ หืมโอ้ยอย่าอย่าไปจับลูกทิ้ง มาเอาไม้กวาดกับแม่นี่เร็ว กวาดด้านนี้กวาดด้านนี้ นี่กวาดด้านบนกับแม่นี่นะ นี่นี่นี่ใบไม้ตรงนี้นี่ นี่ตรงนี้
น้องน้องตั้ม
กวาดเลยเออกวาดเลยอืม อืม อืม ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ นี่ โอ้ยคือหมักขนาดมุมนี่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 หนู นี่หนู ตรงนี้ โอ้ เก่ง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  ไหนโอ้นี่ก็มีกวาดลงไปเลย ปวดนะ กลับมา มาอีก ประตูอะไร พ่อเปิดเอากระเบื้อง นี่มาเอาไม้กวาดมากวาดกับแม่เร็ว มามา อุ้ย ระวังเนี่ย วิตาบู
มันดู
วิตาบู เบาๆลูก ครับ
ไปต่อกัน
อ่ะกวาดต่อกวาดต่อ จะได้เสร็จ
เรือได้
นะ ห้า หนึ่ง สองขวนพอแล้ว เอา <laughs> โอ้ย แล้วมีแต่ล่มมานี่มานี่มานั่นนี่มานั่นนี่เดี๋ยวมันจะเจ็บ พอแล้วไม่ต้องไปขนาดนั้น มันตรงนี้พอแล้ว คนหน่อย
อะไรอ่ะ
ไหน
อะไรอ่ะ
อุ้ย อย่าไปใกล้นี่ตกส้วมนะถอย <laughs> ถอยเร็วเดี๋ยวงูจะขึ้นมา
มันมา
อืมเดี๋ยวงูจะขึ้นมา เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย งูจะขึ้นมา
มา
อืม
มาแล้ว
กลัวไหม
ไป
กลัวอะไรฮะกลัวอะไร ฮะ ไหน เฮ้ย หนูกลัวไหม กวาดกวาดรีบกวาดให้เสร็จเร็วๆกวาดตรงนี้ให้เสร็จเร็วๆเร็วๆนี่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  อย่าไม่ต้องเปิด อ่า หัวเราะกับใคร อ่ะกวาดกวาดกวาดจะเสร็จแล้วเนี่ย
มา
อ่า
แล้วทำงู
ฮะ
งู
ใครนะ
ทำงูกัน
อยู่ไหน ชี้ไม่ดูก่อน อยู่ไหน ชี้ก่อน <laughs> โอ้ยจะโทรยังดอกไม่รู้เรื่อง <laughs> ใคร อืม มา
นี่ไง
ตอนนี้เราก็นะคะ
นี่ไง
ทำความสะอาดนะคะหลังบ้านลุงชิดเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะน้องมุกตาเออทิ้งลูกทิ้ง
นี่ไง นี่ไง
ทิ้งเลยลูก ไป แม่จะไปแล้วทีนี้นะมาด้านนี้มาด้านนี้ มาด้านนี้ มา ตาจะเอาไปขุดอะไร
ตัดตกนะ
ฮะ ขุดอะไรนะ
ตัด
ขุดแมง แมงจีนูน ใส่รองเท้าหน่อยดิ เด็กที่ดื้อ เด็กน้อยที่ดื้อนะใส่รองเท้าเร็วเดี๋ยวแม่จะพาไปขุด ใส่ไหม หืม อะไร โอ้ เอาผ้ามาเช็ดเลย ทำอะไรอ่ะ ฮะ เอาอะไรนะ เอาอะไร ฮะ ตา ตาอะไร ใจ ใจ
ยา ยา อ๋อ
ตาจะไปไหนนะ
อากัน หดยุ่ง
ไปไปดูปะ
ขนม
ไปร้านใคร ร้านพี่ พี่มาต่อย
ต่อย
อืมไป ฮะอะไร ยังไงยังไง ฮะ ตอนนี้ อะไรคะ
ต่อย
มาต่อย มาต่อยอยู่บ้านไหมปะโอ้ยเห็นเมียจอบไปว่าสั่นส่วนเมียจอบไปไม่เป็นไร อย่าวิ่งลูกไม่ต้องวิ่ง เดินเอา มามา มาเดิน มาได้ไหม เดินเอาอย่าวิ่ง
ต่อย
มาเราจะไปร้านค้ากันมามาแม่จับมา
ไม่ต่อย จับอีก
เออ ไปเลย เอาขนม
หอยใหญ่
ไม่ได้ให้ไม่เอาหอย ตา
โอ้ร้อนเด้
ตาเอาอะไร ขนม
เอาขนมอะ
ขนมอะไรคะนี่ไงขนม เอาอะไร ขนมไหน สาหร่ายเหรอ
ก่อนได้ผม
โอ้ จ่ายตังเลย จ่ายตังค่ะ
ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ต้องใส่ไม่ใส่ค่ะถือเลย เกือบกระปรอด เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะ อัน ติดกระเบื้องให้ติด
เพื่อนเทศอีกอย่างอีก
อันปูกระเบื้องหน้าบ้านอ่าตอนนี้เราก็เดินออกจากร้านแล้วไปเลย นี่อะไร นี่สาหร่าย สาหร่ายสาหร่าย ชอบกินสาหร่ายเหรอ อร่อยไหม อ่ะไม่อร่อยแล้วกินทำไม ฮะ ถามหน่อยไม่อร่อยแล้วกินทำไมอ่ะ โอ้มีไอด้วย ไอกระดอกกระแดก ป่ะ แดดร้อนแล้วป่ะ เขาลมเขาลมร้อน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 เขาลมเขาลม โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ